ร่มเป็นเครื่องใช้สำหรับกันแดดกันฝน มีด้ามยาวสำหรับถือ และส่วนบนเป็นแผ่นโค้ง ขอบกลมเหมือนดอกเห็ด ทำจากกระดาษหรือผ้า ลักษณะเฉพาะที่สำคัญของร่มคือ
ในชีวิต
สามารถหุบเก็บได้
จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึก
จึงพกพาได้สะดวก ลักษณะนามของร่มคือคันค่ะ
คิดถึงคนหนึ่งคนเธอคนนั้น
ประวัติของร่มนะคะ ร่มเรียกว่า umbrella
เราพบกันและต้องไกลในวันที่ฝนพรำเช่นวันนี
มีรากศัพท์มาจากคำว่า umbra ซึ่งเป็นภาษาละติน แปลว่า
้
บังแดด เกิดขึ้นเมื่อราว 3,400 ปีก่อน ในดินแดนเมโสโปเตเมีย ซึ่งเป็นดินแดนที่ร้อนระอุตลอดทั้งปี จึงต้องมีการใช้ร่มบังแดดค่ะ ชาวกรีกได้รับเอาวัฒนธรรมการกางร่มมาจากอียิปต์ ซึ่งเชื่อกันว่าท้องฟ้าคือร่างกายของเทพธิดานามว่านัท
ว่าฉันคิดถึง และยังคิดถึง
ลักษณะของร่มนะคะ ร่มประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆด้วยกันเลยก็คือ
ในคืนที่ฝน โปรยเรา
ส่วนด้าม ส่วนตัวร่มและส่วนซี่ร่มค่ะ
อยู่ด้วยกัน
ด้ามร่มทำจากวัสดุยาว้
ตรงนี
สำหรับยึดตัวร่ม และเป็นด้ามจับ ส่วนปลายจึงมักทำให้มีลักษณะขนาดใหญ่ หรืองอโค้ง เพื่อจับได้สะดวก มีทั้งที่ทำจากโลหะและไม้ ตัวร่มทำจากกระดาษอาบน้ำยากันฝน และผ้าชนิดที่กันฝนได้ เรียกทั่วไปว่าผ้าร่ม แผ่เป็นวงกลม ยึดวางบนซี่ร่ม หรือโครงร่มค่ะ ซี่ร่มเป็นส่วนสำคัญของร่มที่ทำให้ร่มพับเก็บได้ มีขนาดเล็ก ยึดต่อกันเป็นท่อนๆ พับเข้าออกได้ บ้างก็เป็นแบบท่อนเดียว หุบร่มได้อย่างเดียว บ้างก็เป็นแบบสองท่อน หุบร่มแล้วยังพับซ้อนลงไปได้อีก ทำให้เมื่อพับแล้วมีขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกค่ะ ชนิดของร่มนะคะ ร่มมีหลายชนิด แต่ชนิดใหญ่ๆ มีด้วยกัน 2 ชนิดคือ 1. ร่มเล็ก เป็นร่มที่เราสามารถถือได้ด้วยมือ
ยังจดจำทุกสิ่งที่สวยงาม
บางชนิดสามารถพกพาใส่กระเป๋าได้แล้วมีน้ำหนักเบา นิยมใช้กันทั่วไป
ทุกความรู้สึก
และมีหลายประเภท
ก่อนนั้นที่ใกล้กันในวันนี
ได้แก่ ร่มแฟชั่น ร่มพับ
้
ร่มพับน้ำหนักเบา
ยังเฝ้ารออยู่ที่เดิมในคืนที่ฝน
ร่มยาวร่มกอล์ฟ ร่มไม้ และร่มพรีเมียม
พรำ ไม่ไปไหน
2. ร่มใหญ่ เป็นร่มที่ผู้ประกอบธุรกิจค้าขาย จัดบูธแสดงสินค้าและงานอีเวนต์ต่างๆ นิยมใช้กัน มีหลายประเภทได้แก่ ร่มชายหาด ร่มแม่ค้า ร่มยักษ์ ร่มเสาข้าง ร่มสนาม และร่มพรีเมียมค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะก็คือร่มนั่นเองค่ะ
คิดถึง คิดถึง ฉัน